ผู้สูงอายุทำห้าสิ่งนี้ก่อนนอนทุกวัน สุขภาพแข็งแรงไม่ป่วย ไม่โรค เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็ย่อมมีการเสื่อมสภาพไปตามวัย ไม่ว่าจะเป็นระบบภูมิคุ้มกัน ระบบย่อยอาหาร ระบบไหลเวียนโลหิต หรือแม้แต่สุขภาพจิตเองก็ตาม สิ่งสำคัญคือการดูแลตัวเอง โดยเฉพาะช่วงเวลาก่อนนอนที่หลายคนอาจมองข้าม ช่วงเวลาก่อนนอนนั้นถือเป็นช่วงเวลาทองของการฟื้นฟูร่างกาย หากผู้สูงอายุใช้เวลาช่วงนี้อย่างเหมาะสม ก็สามารถช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น หลับลึกขึ้น ตื่นมาสดชื่น ลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน หัวใจ หรือแม้แต่โรคซึมเศร้าในผู้สูงวัยเองก็ตาม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารู้จักกับ ห้า สิ่งง่ายๆ ที่ผู้สูงอายุควรทำเป็นประจำก่อนเข้านอน เพื่อช่วยให้สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลโรคภัย และเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆวันครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่า ห้า สิ่งนี้มีอะไรบ้าง ขอเชิญชวนทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและเคล็ดลับการดูแลตัวเองสำหรับผู้สูงอายุที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำครับ ข้อที่หนึ่ง ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วก่อนนอน เสริมระบบไหลเวียนเลือด ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง การดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนเป็นหนึ่งในกิจกรรมง่ายๆที่ผู้สูงอายุควรทำเป็นประจำในทุกคืน แม้จะดูธรรมดา แต่สรรพคุณของน้ำอุ่นนั้นมีมากมายกว่าที่คิด โดยเฉพาะเมื่อร่างกายอยู่ในช่วงฟื้นฟูตัวเองตอนกลางคืน น้ำอุ่นสามารถเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้ระบบต่างๆทำงานได้ราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำไมต้องเป็นน้ำอุ่นไม่ใช่น้ำเย็น เมื่ออายุมากขึ้นระบบเผาผลาญและระบบการไหลเวียนเลือดในร่างกายจะเริ่มทำงานช้าลง น้ำเย็นอาจทำให้หลอดเลือดหดตัว และทำให้ร่างกายต้องปรับอุณหภูมิภายในเพิ่มเติม ในขณะที่น้ำอุ่นจะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น กระตุ้นระบบการทำงานของอวัยวะภายในโดยไม่กระทบกับการทำงานของหัวใจ นอกจากนี้น้ำอุ่นยังช่วยให้กล้ามเนื้อที่ตึงเครียดจากการใช้งานตลอดวันคลายตัวลงทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ส่งผลต่อคุณภาพการนอนอย่างชัดเจน หลับลึกขึ้น ตื่นมาสดชื่นกว่าเดิมมากขึ้น ประโยชน์ของการดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนที่ผู้สูงอายุไม่ควรมองข้าม ข้อหนึ่ง ช่วยลดความหนืดของเลือด ในวัยสูงอายุความดันโลหิตสูงและหลอดเลือดตีบเป็นเรื่องที่พบได้บ่อย การดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนสามารถช่วยให้เลือดไม่หนืดจนเกินไป ลดโอกาสเกิดภาวะลิ่มเลือด ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดสมองหรือหัวใจวาย ข้อสอง ขับของเสียออกจากร่างกาย ช่วยให้ไตทำงานได้ดีขึ้นตอนกลางคืน การดื่มน้ำอุ่นจะช่วยขับของเสียที่สะสมอยู่ในร่างกายออกทางปัสสาวะในเช้าวันถัดไป ช่วยลดภาระการทำงานของไต และลดการสะสมของสารพิษ ข้อ สาม ลดอาการปวดตามข้อและกล้ามเนื้อ น้ำอุ่นช่วยคลายเส้น ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีอาการข้อยึด ข้อฝืด การดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนจะช่วยให้ตื่นมาพร้อมความรู้สึกเบาสบายมากขึ้น ข้อ สี่ ส่งเสริมการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ น้ำอุ่นช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายทางจิตใจ ลดความเครียด ความกังวล และช่วยให้หลับง่าย หลับลึกขึ้น ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ควรดื่มเมื่อไหร่และปริมาณเท่าไหร่ ผู้สูงอายุควรดื่มน้ำอุ่นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิลิตร หรือครึ่งแก้วถึงแก้วเล็กนะครับ ก่อนเข้านอนประมาณ สามสิบ นาที เพื่อไม่ให้ปวดปัสสาวะบ่อยกลางดึก หากดื่มมากเกินไปอาจทำให้นอนหลับไม่ต่อเนื่องจากการลุกเข้าห้องน้ำบ่อยๆ ข้อควรระวังครับ ไม่ควรดื่มน้ำเย็นจัดหรือร้อนเกินไป เพราะอาจทำให้หลอดเลือดในกระเพาะอาหารหดตัวหรือเสียหาย หากมีโรคไตหรือภาวะเกลือแร่ผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปริมาณน้ำที่เหมาะสม เมื่อผู้สูงอายุดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนเป็นประจำ จะช่วยส่งเสริมให้ร่างกายมีความสมดุล หลับสบาย ลดโอกาสการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ และทำให้ตื่นมาพร้อมสุขภาพที่แข็งแรงในทุกๆวัน
ข้อที่ สอง ยืดเหยียดร่างกายเบาๆ ปรับสมดุล ลดปวดเมื่อย เพิ่มการนอนหลับลึก หนึ่งในปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ คืออาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ข้อฝืด กล้ามเนื้อแข็งตึง และการนอนหลับที่ไม่สนิท การยืดเหยียดร่างกายเบาๆก่อนนอนเพียงไม่กี่นาที สามารถช่วยคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ ปรับสมดุลของร่างกาย และเตรียมระบบประสาทให้เข้าสู่สภาวะพักผ่อนอย่างเต็มที่ หมายเหตุ ทำไมการยืดเหยียดก่อนนอนจึงสำคัญสำหรับผู้สูงอายุ เมื่ออายุมากขึ้น ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อต่างๆ จะลดลง ส่งผลให้เกิดการตึงตัว ปวดหลัง ปวดขา ปวดเอว หรือแม้แต่กล้ามเนื้ออักเสบโดยไม่รู้ตัว การยืดเหยียดเบาๆ เป็นเหมือนการบอกร่างกายว่า ถึงเวลาเข้าสู่โหมดพักผ่อน ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น และลดโอกาสการเป็นตะคริวระหว่างคืน ประโยชน์ของการยืดเหยียดก่อนนอนในผู้สูงอายุ หนึ่ง ลดอาการปวดหลัง ปวดขา ปวดข้อ การยืดกล้ามเนื้อบริเวณหลัง ต้นขาและน่อง จะช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น ลดอาการตึงเครียด ลดการสะสมของกรดแลคติก ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการปวดเมื่อย สอง กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต การเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อย ก็ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวมากโดยตลอดวัน สาม ลดความเครียดทางจิตใจ และคลายความวิตกกังวล การยืดเหยียดสามารถช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ระบบที่ทำงานในภาวะพักผ่อน ช่วยลดความดันโลหิต ทำให้หัวใจเต้นช้าลง และรู้สึกสงบขึ้น สี่ ช่วยให้หลับลึกและนานขึ้น เมื่อกล้ามเนื้อผ่อนคลาย สมองก็จะสามารถส่งสัญญาณให้นอนหลับได้เร็วขึ้น และอยู่ในภาวะหลับลึกได้นานขึ้น ส่งผลให้ตื่นมาสดชื่นกว่าเดิม หมายเหตุ ท่ายืดเหยียดเบาๆที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุ หนึ่ง ท่ายืดคอและไหล่ หมุนไหล่เป็นวงกลมช้าๆไปข้างหน้าและข้างหลัง อย่างละสิบครั้ง สอง ท่ายืดหลัง ยืนหรือนั่งหลังตรง แล้วประสานมือเหยียดไปด้านหน้าให้สุด รู้สึกตึงที่แผ่นหลัง สาม ท่ายืดขาและน่อง ยืนพิงผนังแล้ว เหยียดขาข้างหนึ่งไปด้านหลังเล็กน้อย กดส้นเท้าติดพื้น ค้างไว้ สิบห้า วินาที สลับข้าง สี่ ท่านั่งเหยียดแขนเหนือศีรษะ นั่งบนเก้าอี้แล้วเหยียดแขนทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะ สูดลมหายใจลึกๆ แล้วปล่อยออกช้าๆ ควรทำทุกท่าอย่างช้าๆ เบาๆ เน้นให้รู้สึกตึงพอดี ไม่เจ็บ และใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวันก็เพียงพอ ข้อควรระวัง ห้ามฝืนร่างกายเกินไป หากรู้สึกเจ็บหรือเวียนศีรษะให้หยุดทันที ควรใส่เสื้อผ้าที่สบาย ไม่รัดแน่น และอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยไม่ลื่น เมื่อผู้สูงอายุหมั่นยืดเหยียดร่างกายก่อนนอนทุกวันแม้เพียงไม่กี่นาที จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย คลายกล้ามเนื้อ ทำให้หลับสบาย ตื่นมาสดชื่น ลดปัญหาการเจ็บป่วยเรื้อรังได้อย่างเห็นผล
ข้อที่ สาม ฝึกหายใจลึกและสมาธิก่อนนอน ฟื้นฟูจิตใจ สงบสมอง หลับสบายอย่างมีคุณภาพ ในช่วงเวลาที่ใกล้เข้านอน การปล่อยใจให้สงบ และการตั้งสมาธิกับลมหายใจ เป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุควรฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เพราะจิตใจที่สงบส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาท ระบบฮอร์โมน และคุณภาพการนอนหลับ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับสุขภาพกายโดยรวมอย่างลึกซึ้ง หลายคนอาจคิดว่าการนั่งสมาธิหรือการฝึกหายใจเป็นเรื่องของนักปฏิบัติธรรม หรือคนที่อยู่ในวัด แต่ในความเป็นจริงแล้ว วิธีการง่ายๆเหล่านี้สามารถช่วยฟื้นฟูทั้งภายในของผู้สูงอายุได้ดีเยี่ยม ทั้งในด้านจิตใจ อารมณ์ และสภาพร่างกาย การฝึกหายใจลึก หรือ deep breathing ช่วยอะไรได้บ้าง เมื่อเราหายใจช้า ลึก และสม่ำเสมอ ระบบประสาทอัตโนมัติที่เรียกว่าพาราซิมพาเทติกจะเริ่มทำงาน ซึ่งเป็นระบบที่ควบคุมการพักผ่อนของร่างกาย ทำให้หัวใจเต้นช้าลง ความดันเลือดลดลง และสมองเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายอย่างลึกซึ้ง สำหรับผู้สูงอายุที่มักมีความวิตกกังวล นอนไม่หลับ หรือรู้สึกกระสับกระส่ายในเวลากลางคืน การฝึกหายใจลึกสามารถช่วยให้จิตใจสงบ ความเครียดลดลง และทำให้หลับได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพายานอนหลับ วิธีฝึกหายใจลึกอย่างง่ายที่ทำได้ทุกคืน หนึ่ง นั่งหรือนอนในท่าที่สบาย ปิดตาเบาๆ และปล่อยแขนขาให้ผ่อนคลาย สอง หายใจเข้าทางจมูก ช้าๆ ลึกๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้นลมหายใจไว้เล็กน้อย นับ หนึ่ง สอง แล้วหายใจออกทางปาก หรือจมูก อย่างช้าๆ ยาวๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำซ้ำประมาณ ห้าถึงสิบ รอบ หรือ ห้าถึงสิบ นาที ระหว่างการฝึกหายใจ ควรนึกถึงสิ่งดีๆ ภาพสวยงาม หรือคำสวดมนต์เบาๆ เพื่อช่วยเสริมจิตใจให้รู้สึกสงบและสบาย การนั่งสมาธิหรือฟังเสียงธรรมะเบาๆ หากท่านใดนั่งสมาธิได้ อาจเลือกนั่งหลังตรงในที่เงียบสงบ ปิดตา และมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก ค่อยๆ ปล่อยวางความคิดที่วุ่นวาย ไม่ต้องบังคับ เพียงแค่รับรู้แล้วก็ปล่อยไป หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือการเปิดเสียงธรรมะเบาๆ เสียงน้ำไหล เสียงนกร้อง หรือเสียงดนตรีบำบัด ซึ่งช่วยให้สมองผ่อนคลายได้ดีไม่แพ้กัน ประโยชน์ของการฝึกหายใจลึกและสมาธิก่อนนอน หนึ่ง ช่วยให้หลับง่าย หลับลึก และตื่นมาสดชื่น ระบบประสาทเข้าโหมดพักผ่อน ช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนหลับ ลดการตื่นกลางดึก และไม่รู้สึกเพลียเมื่อตื่นขึ้น สอง ลดความดันโลหิตและความเครียดเรื้อรัง ผู้สูงอายุจำนวนมากมีปัญหาเกี่ยวกับความดันโลหิตสูง การฝึกหายใจลึกเป็นวิธีธรรมชาติที่ช่วยลดระดับความดันได้อย่างปลอดภัย สาม เสริมภูมิคุ้มกันและชะลอวัย เมื่อร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ ฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินและเมลาโทนินจะหลั่งออกมามากขึ้น ส่งผลให้จิตใจดี ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น สี่ ลดความเสี่ยงของโรคซึมเศร้าในผู้สูงวัย จิตใจที่สงบ มีสติ และรู้ทันอารมณ์ของตัวเอง จะช่วยลดโอกาสเกิดภาวะซึมเศร้า และสร้างความสุขในชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืน เวลาเหมาะสม หลังจากทำกิจกรรมต่างๆ เสร็จแล้ว เช่น ดื่มน้ำอุ่น อาบน้ำ หรือยืดเหยียด ควรใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ในห้องที่สงบ มีแสงไฟสลัวๆ ฝึกหายใจลึก หรือทำสมาธิก่อนนอน การฝึกหายใจและทำสมาธิก่อนนอน ไม่เพียงแต่ทำให้หลับง่ายเท่านั้น แต่ยังเป็นการบำรุงสุขภาพจิตใจของผู้สูงอายุ ให้เข้มแข็ง สงบเย็น และห่างไกลโรคภัยที่เกิดจากความเครียดสะสมในระยะยาว
ข้อที่ สี่ เข้านอนให้ตรงเวลา สร้างวงจรนาฬิกาชีวิต ให้ร่างกายฟื้นฟูเต็มที่ หนึ่งในสิ่งที่ผู้สูงอายุหลายคนมักมองข้ามคือความสำคัญของการนอนให้เป็นเวลา ไม่ใช่แค่จำนวนชั่วโมงที่นอนเท่านั้นที่มีผลต่อสุขภาพ แต่เวลาในการเข้านอนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ ที่ส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของอวัยวะภายใน ระบบฮอร์โมน และสมองของร่างกายโดยรวม ร่างกายของมนุษย์มีนาฬิกาชีวิต หรือที่เรียกว่า circadian rhythm ซึ่งควบคุมการหลั่งของฮอร์โมน การทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และแม้แต่กระบวนการซ่อมแซมเซลล์ เมื่อผู้สูงอายุเข้านอนตรงเวลาทุกคืน ร่างกายจะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างเต็มที่มากกว่าการนอนผิดเวลา แม้จะนอนนานเท่ากัน ทำไมการเข้านอนให้ตรงเวลาถึงสำคัญกับผู้สูงอายุ เมื่ออายุมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน โดยเฉพาะเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้นอนหลับ จะลดลงตามธรรมชาติ หากเข้านอนไม่ตรงเวลา สมองจะสับสนว่าเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน ทำให้หลับยาก ตื่นบ่อย หรือหลับไม่ลึก ส่งผลให้ร่างกายอ่อนเพลีย ระบบภูมิคุ้มกันแย่ลง และเกิดอาการง่วงในเวลากลางวัน ประโยชน์ของการเข้านอนให้ตรงเวลาในผู้สูงอายุ หนึ่ง ช่วยฟื้นฟูร่างกายและซ่อมแซมเซลล์อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงเวลา สี่ ทุ่มถึงตีสอง คือช่วงเวลาที่ร่างกายหลั่งโกรทฮอร์โมนสูงสุด ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อภายใน สอง เสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรค การนอนอย่างมีคุณภาพในเวลาที่เหมาะสม จะกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว และส่งเสริมให้ร่างกายต่อต้านเชื้อโรคได้ดีขึ้น สาม ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ เบาหวาน และความดันโลหิตสูง การอดนอนหรือเข้านอนผิดเวลาเรื้อรัง มีผลโดยตรงต่อระดับน้ำตาลในเลือด ความดัน และอัตราการเต้นของหัวใจ สี่ ลดความเครียดและภาวะซึมเศร้าในผู้สูงวัย การนอนให้ตรงเวลาจะทำให้สมองหลั่งสารเซโรโทนิน และโดปามีนที่ช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย รู้สึกมีความสุข และลดอาการวิตกกังวลในช่วงกลางคืน เคล็ดลับการเข้านอนตรงเวลาสำหรับผู้สูงอายุ หนึ่ง ตั้งเวลานอนให้แน่นอน เช่น เข้านอนเวลาสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มทุกคืน และตื่นให้ตรงเวลาทุกเช้า แม้ในวันหยุด ลดการใช้โทรศัพท์ ทีวี หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน เพราะแสงสีฟ้าจะรบกวนการหลั่งเมลาโทนิน ปรับแสงในห้องให้สลัวประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน เพื่อส่งสัญญาณให้สมองเตรียมตัวเข้าสู่โหมดพักผ่อน งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน หรือของหวานก่อนนอนอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง หากมีการนอนกลางวันควรจำกัดไม่เกิน สามสิบ นาที เพื่อไม่ให้กระทบต่อการนอนตอนกลางคืน ทำเป็นกิจวัตร ร่างกายจะจดจำเวลา เมื่อทำเป็นกิจวัตรต่อเนื่องทุกวัน สมองจะเริ่มจดจำว่า เวลาไหนควรนอน เวลาไหนควรตื่น ส่งผลให้หลับง่าย ตื่นเองได้โดยไม่ต้องพึ่งนาฬิกาปลุก และตื่นมาพร้อมความสดชื่นทั้งกายและใจ การเข้านอนตรงเวลานั้นเป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้ยา แต่ให้ผลลัพธ์ระยะยาวอย่างน่าทึ่ง ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ และคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในทุกวัน
ข้อที่ ห้า ทำจิตใจให้เบิกบาน ปล่อยวางความเครียด หลับสนิท สุขภาพจิตดี อายุยืนยาว ก่อนเข้านอน จิตใจคือสิ่งสำคัญไม่แพ้ร่างกาย เพราะแม้จะนอนในห้องที่เงียบสงบ ใช้ที่นอนดี อากาศดี หรือทำทุกสิ่งอย่างครบถ้วน แต่หากจิตใจยังฟุ้งซ่าน เครียด กังวล หรือมีความคิดวนเวียนในใจ ก็ยากที่จะหลับลึก และร่างกายจะไม่ได้รับการฟื้นฟูอย่างแท้จริง สุขภาพจิตที่ดีในช่วงเวลาก่อนนอน คือจุดเริ่มต้นของสุขภาพกายที่แข็งแรงในระยะยาว โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มักมีเรื่องคิดมาก ทั้งเรื่องครอบครัว การเงิน ความเหงา หรือความเจ็บป่วยในอดีต จิตใจที่เครียด เท่ากับภัยเงียบของสุขภาพ ความเครียด ความกังวล และความคิดลบๆ มีผลโดยตรงต่อระบบประสาทอัตโนมัติ ทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดตื่นตัวตลอดเวลา หัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันสูงขึ้น และฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลก็จะหลั่งออกมา ซึ่งส่งผลให้ร่างกายอ่อนแอ ภูมิคุ้มกันต่ำลง และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังหลายชนิด เช่น เบาหวาน หัวใจ หรือแม้แต่โรคซึมเศร้าในผู้สูงวัย เทคนิคง่ายๆ ในการสร้างความเบิกบาน และปล่อยวางก่อนนอน หนึ่ง ขอบคุณตัวเองและสิ่งดีๆ ในแต่ละวัน Gratitude Practice ก่อนนอนให้ผู้สูงอายุหลับตาเบาๆ แล้วทบทวนว่าวันนี้มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น ได้กินอาหารอร่อย ได้คุยกับลูกหลาน หรือแค่อากาศดี สิ่งเหล่านี้จะทำให้จิตใจรู้สึกอบอุ่น และสงบลงอย่างเป็นธรรมชาติ สอง ให้อภัยตัวเองและผู้อื่น หากมีเรื่องขุ่นเคืองในใจ ไม่พอใจ หรือรู้สึกผิดบางอย่าง ให้ค่อยๆบอกตัวเองว่า พอแล้ว เราวางได้แล้ว
การให้อภัยคือการปลดปล่อยจิตใจไม่ให้แบกน้ำหนักของอดีต และช่วยให้เข้าสู่การพักผ่อนได้อย่างแท้จริง สาม ไม่เก็บเรื่องเครียดมาคิดซ้ำตอนกลางคืน พยายามแยกเรื่องที่แก้ได้กับเรื่องที่ควรพักไว้ก่อน เช่น หากเรื่องนั้นต้องรอพรุ่งนี้ค่อยจัดการ ก็ให้เขียนไว้ในสมุด แล้วปิดจบในใจว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เพื่อให้สมองสามารถหยุดคิด และเข้าสู่โหมดหลับได้อย่างมีคุณภาพ สี่ พูดคุยเบาๆกับคนในบ้าน หรือสวดมนต์ ผู้สูงอายุหลายคน หากได้คุยกับคนที่รักก่อนนอน หรือมีบทสวดมนต์ที่ชอบ ก็สามารถสร้างความสงบใจอย่างลึกซึ้ง ช่วยตัดความกังวล และทำให้รู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย ทำไมสุขภาพจิตจึงสำคัญยิ่งในช่วงก่อนนอน จิตใจที่สงบ เท่ากับสมองที่พร้อมฟื้นฟู เมื่อใจสงบ สมองจะเข้าสู่คลื่นสมองแบบ Alpha Waves ซึ่งเป็นคลื่นที่เชื่อมโยงกับภาวะผ่อนคลาย เตรียมเข้าสู่การหลับลึก จิตใจที่เบิกบาน เท่ากับฮอร์โมนสุขภาพทำงาน การคิดบวกและความรู้สึกขอบคุณจะช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนเซโรโทนิน และเมลาโทนิน ซึ่งเกี่ยวข้องกับอารมณ์ดีและการหลับสนิทโดยธรรมชาติ การดูแลจิตใจก่อนนอน คือการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีที่สุดในเช้าวันถัดไป ผู้สูงอายุที่ฝึกปล่อยวาง ฝึกขอบคุณ และทำใจให้สงบก่อนนอน จะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นทุกวัน ลดความเครียดเรื้อรัง นอนหลับลึก และมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีความสุข และทั้งหมดนี้คือ ห้า สิ่งที่ผู้สูงอายุควรทำก่อนนอนทุกวัน เพียงใช้เวลาไม่นาน แต่ส่งผลอย่างลึกซึ้งทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาว ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ เคล็ดลับสุขภาพแบบนี้อีกในคลิปถัดไป ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกคืน และนอนหลับอย่างมีคุณภาพ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกคืน และนอนหลับอย่างมีคุณภาพ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ